สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชัยดานวลสวัสดิ์ชื่อเล่นชื่อน้องไอติมค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนหนองผือวิทยาคม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกันติชานามทวีชื่อเล่นชื่อน้องสายขิมค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนหนองผือวิทยาคมค่ะ ไอตีวันนี้เราจะไปทำอะไรกัน
เราจะไปดูห้องน้ำตามโครงการสุขาดีมีความสุขค่ะ งั้นไปกันเลย
งั้น ถึงแล้วห้องน้ำของเรา
นี่คือ
ก่อนปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำ
ส่วนนี่คือหลังปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำ
เราเข้าไปข้างในกันเถอะ
ก่อนเข้าไปต้องเปลี่ยนรองเท้าด้วยนะ โครงการสุขาดีมีความสุข สะอาด สะดวก สบาย ถูกสุขลักษณะ และสวยงาม
นี่ไงห้องน้ำของเราเปิดไปดูข้างในกันเถอะ
เรามาดูอีกห้องหนึ่งกัน มีพี่มาเข้าห้องน้ำพอดี
งั้นเราถามพี่เขาดีกว่าว่าห้องน้ำของเราเป็นอย่างไร
สะดวกสบายสะอาดครับ
และยังสวยงามอีกด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ยังถูกสุขลักษณะอนามัย ขอขอบคุณโครงการสุขาดีมีความสุข ที่มาปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำให้พวกเรา ขอบคุณค่ะ